โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมา เออ จะยิงปืนทำไม <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาบอกโค้ดกันนะครับ บอกโค้ด ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย คุณมาบอกโค้ดกับผมได้เลยนะครับ คุณก็จะได้ของนะครับ ได้ดาบ ได้ชุดเกราะ แล้วก็ได้แอปเปิลทอง สำหรับของผู้เล่นใหม่ทั้งนั้นนะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นเก่าแล้วไม่ต้องสนใจโค้ดนี้ โค้ดนะครับก็คือ <laughs> เดี๋ยวค่อยบอก พูดอธิบายกฎก่อนนะครับ เดี๋ยวไปบอกกันผิด ถ้าคุณได้ยินโค้ดนี้แล้วนะ ให้คุณนั้นใส่ในหนังสือ ถ้าคุณต้องการของให้คุณใส่ในหนังสือที่เป็นปากกาแล้วเขียนโค้ดที่ผมบอก แล้วก็มาส่งให้ผมเรียกผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปรับ ถ้าคุณโค้ดถูกนะ เดี๋ยวผมจะให้ของรางวัลที่จะมีดาบ ชุดแล้วก็แอปเปิลทองใช่ไหมครับ มีสามอัน มีอยู่สามสิ่งนะครับที่จะให้นะครับ เป็นของผู้เล่นใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับน่าจะมาตามเพราะ Madcity โค้ดเนี่ย คือมันจะมีเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะว่าให้รับนะให้มาดูคลิปนี้นะ เพื่อจะได้รู้โค้ดมาบอกผมนะครับ โค้ดนั้นก็คือโค้ดนี้ครับ เอาขึ้นมานะ โอเคนะครับ เห็นโค้ดแล้วเนาะ โอเคนะครับ ก็ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ หรือเพิ่งเล่นนะครับ แล้วก็ต้องการของใหม่เนี่ย แล้วมาดูคลิปนี้ก็เอาโค้ดนี้ไปบอกผมได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้กันแล้วกันนะครับ มีแค่นี้เนี่ย ไม่มีอะไรมาก บาย